พริกสดพริกนี่
พริกสดก็ได้พริกแห้ง
วิถีชีวิตชาวไฮ่ชาวนาพี่น้องเอ้ยฮอดหน้านากันลงไฮ่ลงนา หว่านข้าวหว่านกล้าเสร็จแล้วบัดนี้กะ ไปเก็บเห็ดได้เห็ดมาเนี่ยข้างๆไฮ่นานี่ล่ะพี่น้องมันมีป่าเห็ดอยู่ เออมื้อนี้ก็สิแกงเห็ดสู่กันกินจันตัวบัดนี้ ดังไฟขึ้นโอ้ยเถียงนาว่าแม่นรีสอร์ทหน่อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดี เดี๋ยวไปทั้งข้างกะ ข้าวเขียวชะอุ่มโอ้ยสุดยอดอีหลี ดังไฟขึ้นเอาเห็ดใส่บัดนี้ นี่ละวิถีชีวิต ชาวไฮ่ชาวนาพี่น้องเอ้ย สิแกงเห็ดสู้กันกินเด้บัดนี้
อืม
ยายอากลากกับตาดู อืม
ใส่ฟองมา
เฮ็ดเวียกเฮ็ด ลกหญ้าลกหยังแล้วแล้วกะ เฮ็ดกับข้าวสู้กันกินซะแล้วบัดนี้
ใส่น้ำแดกไว้
โอ้โอ้โอ้
โปกโปกโปกตำบักพริก ที่เสียงผากพร้อมโปกโปกโปกอืมตำบักพริกแล้ว
เบิ่งสากเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสากเด้อ
สากไม้ไผ่เด้อ
อ่า สากไม้ไผ่อย่างดี เถียงนาก็เฮ็ดเอง ออกแบบ โดยตาดุกเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ลมโกกเย็นสำบายค่ะ ปานติดแอร์สองตัวสามตัวพุ่นแหละ
อืม ตัดก่อน
เก็บไว้
พริกใส
พอ่ ผงชูรสใส่น้ำปลาแดกใส่ แล้ว
เดี๋ยวเราดีบ่
ใส่กระใส่ ถ้าหมองบ่มีก็ตัดทับกันไว้นี่โอเค
ใส่ต้มนะ ใส่ต้มแซ่บๆใช่ไหมบ่มีผสมปล่อยบ่
ว้ายบ่บ่บ่มีบักสมปอง อู้ใส่กระเบีย โอเค ทำเพชร สร้างเช็ดกูกระปุกเลย
นี่ล่ะพี่น้อง ข้างๆเถียงนาก็สิมี
ผักอีตู
เอ่อผักอีตู
ใบมะกรูด
อีตูไทยหรืออีตูลาวอีตูไทยนี่ก็คือ เนี่ยก็คือ
เขา
แมงลักภาษาไทยนี่ใบกะเพราพี่น้อง แมงลักนี่ก็อีตูลาว นะคะพี่น้องนี่มีเบิดนี่ มันน้อยๆนี่
เออ
บักเอือพี่น้องนี่ บักเขือหรือฟักทอง ฟักทองค่ะ นี่ ขาดไม่ได้เลย อยากมีข่าอยากมีข่าต้องมีต้นข่า <laughs> อยากมีข่าต้องมีต้นต้นข่า นี่ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ นี่ ยามมันเป็นหน่อมากก็ได้แกงหน่อไม้ ได้แกงหน่อไม้ มีสองกอเลยพี่น้องสองกอบักพริกบักพริก
เออ
หอมบักพริก
จำมาคงกินอันนี้เดือนหนึงละ
อืม
เข้า
หอมบักพริก อันนี้บักเขียเขีย นี่ต้นบักเขียเขียค่ะ
เอาบอกไปกินแกงหน่อไม้ก็บ่ไปวันละกินอยู่นี่นะ
อีกขาดบ่ได้ก็คือต้นบักฮุง นี่มีครบทุกอย่าง
เออ
พอมันเกิดมาเป็นหน่วยเป็นออกดอกออกผลมาก็เอ้ย แม่กินแล้วอยากอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง
นั่นผักหูเสียใบใหญ่ๆผักหู
เก็บ เก็บเอาอยู่นี่ไปเฮ็ดกินเลย
นั่นผักหูเสีย
นี่ผักผักหมูเสีย
มันกับลาบ
กินกับลาบ
อันหัวละพา
หมูเสียกินกับลาบนี่